สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CT Trader ขอนำคุณผู้ชมมาที่การวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 24 มกราคม พศ 2567 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 18:16 น.ผมชานนท์ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ การวิเคราะห์กราฟวันนี้เป็นเพียงการแชร์มุมมองกราฟราคาส่วนตัวไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตารางข่าวนะฮะ มีPMI นะครับ ตอน สามทุ่ม45 นะ สามทุ่ม45 มีข่าวกล่องแดงนะครับ <coughs> โอเค มีแค่ตอน 3 ทุ่ม เพราะตอนวันข่าวของยูโรออกไปแล้วนะครับ โอเค มาต่อกันที่กราฟ EURUSD กราฟ EURUSD มัน break of structure ลงมาแล้วนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมมองว่ามัน BOS ลงมานะครับ และมันพักตัวขึ้นไป ถึงโซน demand ที่ทำให้ราคาเบรกลงมา ตรงนี้เนี่ย โซนตรงนี้ เดี๋ยวลบแผนอันนี้ก่อนนะครับ โซนตรงนี้คือมันทำ pattern นะครับ แล้วมันก็เบรกลงมาเนี่ย คือตรงนี้ถ้าเกิดสัญญาณกลับตัว สามารถเปิด position sell ลงมาได้นะครับ เดี๋ยวขอดูโซนก่อนนะฮะ ถ้า conservative ก็คือเปิด sell ได้นะฮะ 15 นาที ก็คือเนี่ยจบแท่งของเมื่อสักครู่นี้ แท่งตอน 6 โมงนะฮะ เปิดแล้วก็ ผมอาจจะ TP เหนือ High นี้นะครับ แล้วก็ เอ้ย SL โทษทีนะครับ ตั้ง SL อยู่เหนือ High นี้ แล้วก็ TP ที่ Low ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้มันก็จะได้ประมาณ 3 RR นะครับ ถ้า aggressive หน่อยก็ TP ต่ำ TP ที่ High ใน 15 นาที โอเค ผมคิดว่ากลัวว่ามันจะขึ้นไปทำอีก high หนึ่งอะสิ เดี๋ยวผมเล่นแบบ conservative แล้วกัน ผมก็จะเปิดแล้วก็ตั้ง ไม้แรกตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> TP ที่ low ข้างล่าง ประมาณนี้ ประมาณ 3 RR ครับ แล้วก็ถ้ามันโดน SL ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปรอเมื่อถึงโซนข้างบนนะครับ โซน order block ข้างบนในแผนที่วางไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เมื่อเกิดสัญญาณการกลับตัวก็เดี๋ยวจะเปิด position sell ลงมานะครับ ตั้งแจ้งเตือนไว้ ถ้ามันขึ้นถึงข้างบนก็แปลว่าไม้นี้แพ้ไปแล้วนะครับ โอเคครับ EURUSD ง่ายๆครับประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้ผมน่าจะเปิด sell เลยแหละ โอเค แล้วก็ TP ข้างล่างนะครับ ถ้าโดน SL ก็เดี๋ยวรอโซนข้างบนหาสัญญาณกลับตัวอีกทีนะครับ โอเค EURUSD ประมาณนี้ ต่อมา US 30 ครับ US 30 เมื่อวานลงมาเจอโซนแล้วนะฮะ แต่ลงมาตอน 4 ทุ่มผมหลับแล้วนะครับ เดี๋ยวดู 4 ชั่วโมง เกิดสัญญาณกลับตัวอะไรไหม คือตอนนี้ถ้ามัน break high เนี่ยขึ้นไปได้เนี่ย ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ ผมจะรอมันย่อลงมา โซนที่น่าสนใจในการย่อลงมาเนี่ย ถ้าเอาฟิโบนัชชีมาช่วยวัด <coughs> เอาแค่ high นี้ก่อนนะ เผื่อมันจะย่อตัวแต่ต้องวัดไปเรื่อยๆได้นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปอีก แต่เอาโซนที่น่าสนใจพอครับ แค่ประมาณแบบว่าโซนที่น่าสนใจจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ประมาณ ถ้าเราจะรอย่อนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดู 4 ชั่วโมง ก็คือลงให้มาถึงโซน 50% เลยเนี่ยแหละครับ ผมเอางี้ดีกว่า ผมรอที่โซนเดิม รอให้ราคามาอยู่ที่เจอที่โซนเดิม และจะหาสัญญาณการกลับตัวอีกทีนะครับ โซนที่วางไว้เนี่ยแหละ แต่ถ้าราคามาถึงก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้าไม่มาถึงก็ไม่เป็นไร ถ้าเบรกไปเดี๋ยวผมก็จะรอย่อและเข้า buy ใหม่ โอเคครับ US 30 ไม่มีอะไรมากครับ ก็โฟกัสที่โซนเดิม แต่เดี๋ยวรอราคา รอกราฟมาถึง รอราคามาถึงโซนที่เราจะโฟกัสนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณการกลับตัวผมก็จะเปิด position buy ขึ้นไป โอเคครับ คู่ต่อมา XAU USD นะครับ ทองคำนะครับ ทองคำตอนนี้ผม มันออกข้างอ่ะ <coughs> มันออกข้างอ่ะ ตอนข่าวออกวันนี้อาจจะ พุ่งมาถึงโซนที่จะโฟกัสนะครับ ก็คือถ้าขึ้นข้างบนผมก็จะหาสัญญาณกลับตัว เพื่อเปิด sell แหละ แต่ถ้าลงล่างก็จะหาสัญญาณกลับตัวเพื่อเปิด buy อะแต่จะเน้นหนักไปทาง sell มากกว่านะครับ เพราะว่า เนี่ยผมมองชุดเนี้ยว่ามันเป็น ขาลงอะเนี่ย ชุดทั้งหมดเนี้ยเลย ครับ ก็ เดี๋ยวเมื่อถึงโซนผมตั้งแจ้งเตือนไว้แล้วล่ะ เมื่อถึงโซนเดี๋ยวผมจะหาสัญญาณการกลับตัว เพื่อเล่นตามโซนนั้นๆนะครับ ตอนนี้ก็มี US 30 แล้ว 1 ไม้ <coughs> อาจจะเปิดไม้หรือ 2 ไม้ อีกไม้ที่ 2 เป็น Aggressive เป็น SL ต่ำๆ พร้อมกับบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ โอเคครับ ครบแล้ว 3 คู่ครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ